ถ่ายดูอีกครั้งนะครับพลอยเพทาย รูปไข่นะครับ เม็ดกลาง4 กะรัต 85นะครับ4 กะรัต 85ก็เป็นพลอยที่ น้ำหนัก ไม่เล็กนะครับหน้าฟางนะครับ หน้าฟาง สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจ เจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ สีฟ้าน้ำทะเลครับเนื้อ 100% เนื้อ 100% นะครับ เป็นพลอยเก่า เก็บไปนานแล้วครับหลายปีแล้ว ตอนนี้เพทาย ก็มีราคาแพงยิ่งเม็ดใหญ่สะอาดสะอาดเนื้อเปอร์เซ็นต์ก็ หายากนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจ เจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ ชุดเพทายนะครับ